นั่นแต่เบิ่งเห็ดผอ ไปคุกสีดำกับสีแดง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องแฟนเพจครับ เห็ดครับเห็ดละโงก มาล้างเห็ดละโงกน้ำอ่ะเบานี่ลงพุงนะครับพี่น้อง เบานี่บริลางนี่เบานี่ยืนเบิ้ง <laughs> เฮียไปเก็บบ้างหันพี่น้องเอ้ยอยู่ดงระแนง
ขาวเก็บมาสามร้อยห้าสิบ
<laughs> เป็นไงครับไปเก็บอยู่ดงระแนงพี่น้อง ดอกเงี้ยงามพี่น้อง โอ้บัดนี้นะคอยสิแกงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงใส่หม้อครับแกงใส่หม้อ บ่แกงใส่หม้อกินบ่ได้ดิ ว่าเห็ดงามครับแต่คนนี่ตีงามบ่นี่ ว้า มาล้างเห็ดเด้อพี่น้องมาล้างเห็ดซอยเด้อ เป็นไงครับ อ้าถูกสวรรค์พี่น้อง เห็ดละโงกเลี้ยงอุ้ยพี่น้อง
ดอกเขาเขาเจ้าว่า
เม็ดเพียนี่ดอกใหญ่ครับอันนี้ดอก นี่ไข่ครับไข่ ไข่ครับ ปาดโถ
ส่วนลูกสาว
ปวดอ่ะ พี่น้องเอ้ย
นึกว่าสิได้เล่น
เพื่อนเพื่อนลูกสาวเพื่อนเพื่อน
เป็นไข่ก็มีครับนี่ครับเป็นไข่ครับพี่น้อง
เพื่อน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 นั่นสิว่าเหรียญนั่นเนี่ย
จอมกวนครับพี่น้องน้องซีน่านะจ๊ะ
รถว่าโอ้รถอ้ายมา
รถพ่อนั่นแหละรถลูกไส้มา เบิ่งครับเบิ่ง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 ครับเบิ่งหน้าเฮ็ดครับกับหน้าน้องซีน่าพี่น้องเป็นไง โอ้ยอย่าเหรียญมันสิม่วน มามาพี่น้อง มาล้างเห็ดซอยนะครับ สิแกงแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะคลิปนี้นะครับ เป็นไงพี่น้องเห็ดจะดอกงามๆ
สวัสดีครับ
ว่าจะบอกซื้อของเด้อ
เออ
สวัสดีครับหน่อยน้องซีโน่ครับ
เสียงคนมาซื้อของตัวนั้น ได้ไหมลูกคนมาซื้อของเหรอ น่ะ
สวัสดีครับมาขายของครับพี่น้อง วันนี้เขามาขายของขายของนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปของบ่าวนิลลุงพุงแต่ละคลิปนะครับเราขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้บ่าวนิลลุงพุงขออำลาไปเพียงเท่านี้นะครับขายของกันพี่น้องสวัสดีครับ